สวัสดีครับ พบกับผมทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด เช่นเคยครับ วันนี้มีสิ่งดีๆเป็นสิริมงคล สุดๆมาเล่าให้ฟัง และมาให้ชมอย่างใกล้ชิดเช่นเคยครับ วันนี้พิทิศคนดังใจดีศิษย์วัดท่าซุงนะครับนำพระคำข้าวนะครับ พระผงพุทธคุณ พระคำข้าวนะครับ มาให้ผมได้ชม และเล่าเรื่องราวต่างๆ อย่างชื่นใจมีรอยยิ้ม ด้วยความมีความสุขว่างั้นนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ชมได้อธิษฐานจิตนะครับ แล้วก็แน่นอนครับ บันทึกภาพถ่ายภาพมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้ชมอย่างใกล้ชิดนะครับ เป็นสิริมงคลด้วยกัน ชมกันไปเพลินๆนะครับ นี่เก่าทีเดียวนะฮะ เก่าทีเดียว เพราะว่าผมมองดูเนื้อหามวลสารแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเหมือนมีคราบกุขึ้นมาเลยนะครับ อ่ะ ชมกันไปครับผมให้ชมแล้วก็ยังแนะนำว่าถ้าคุณบิ๊กแอ๊ดจะขอบารมี หรือจะทำอะไรก็ให้ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณ นึกถึงเมตตาบารมีของพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำ จะทำอะไรจะไปไหน ต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะสมความปรารถนารุ่งเรืองแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการ สุดยอดจริงๆครับ และพิธีก็ยังอธิบายขยายความไปอีกว่า ถ้าเราเป็นคนดีแค่มีศีลห้าบ้าง มีความกตัญญูกตเวทีต่อคุณพ่อคุณแม่ รับรองยิ่งดีเข้าไปอีก ก็ขอความโชคดีเป็นสิริมงคลบารมีหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้คุ้มครองทุกท่านให้มีความโชคดีความเจริญ สมความปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ